สวัสดีครับ ในเวลานี้ดูเหมือนว่าศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนั้น กลับมาเป็นลีกที่แข็งแกร่งอีกครั้งหลังจากที่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ ทีมจากอิตาลีนั้นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ถึง สอง ทีม โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้านักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งจะใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Transfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างยูฟ่าไทยลุ้นมันมั่นใจสนใจแอดมาเลยที่ แอท ยูไทยแปดสิบสาม โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอันดับที่ ห้า ได้แก่ ดูซาน วลาโฮวิช กองหน้าทีมชาติเซอร์เบียวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรยูเวนตุส ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร โดยในรายของดูซาน วลาโฮวิช ยูเวนตุสนั้นทำการทุ่มเงินมหาศาลถึง แปดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวเขามาจากฟิออเรนติน่า ซึ่งในปัจจุบันวลาโฮวิชนั้นกำลังโดนมรสุมถาโถมใส่อย่างหนัก หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้ไม่เปรี้ยงป้างตามความคาดหวังของแฟนบอล และยังไม่คุ้มกับเงินค่าตัวที่สูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรที่ยูเวนตุสได้ทุ่มลงไป ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนี้ดูซาน วลาโฮวิชนั้น ลงสนามให้กับยูเวนตุสไปแล้ว สามสิบสี่ นัดซัดไปได้ สิบเอ็ด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ซึ่งแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวเลขที่แย่ แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นที่พอใจของแฟนบอลยูเวนตุส นักเตะที่มูลค่าสูงที่สุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอันดับที่ สี่ ได้แก่ ลาฟาเอล เลอา แนวรุกทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรเอซีมิลาน ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโร โดยสำหรับลาฟาเอล เลอา หลังจากที่เขาย้ายเข้ามาร่วมทัพปีศาจแดงดำในปี สองพันสิบเก้า เลอานั้นก็กลายเป็นแนวรุกคนสำคัญของเอซีมิลานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งเลอานั้นค่อยๆพัฒนาฝีเท้า จนกลายเป็นหนึ่งในแนวรุกที่เนื้อหอมที่สุดในทวีปยุโรปเวลานี้ อีกทั้งเขายังสามารถก้าวขึ้นไปติดทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่อีกด้วย ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาลาฟาเอล เลอานั้นเพื่อจะนำทัพเอซีมิลานผงาดคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้สำเร็จในรอบ สิบเอ็ด ปี โดยในฤดูกาลปัจจุบันนี้ลาฟาเอล เลอานั้นลงสนามให้กับเอซีมิลานไปแล้ว สี่สิบ นัดซัดไปได้ สิบเอ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ นักเตะที่มูลค่าสูงที่สุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอันดับที่ สาม ได้แก่ เลาตาโร มาร์ติเนส กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรอินเตอร์มิลาน ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโร โดยในรายของเลาตาโร มาร์ติเนส ในปี สองพันสิบแปด อินเตอร์มิลานนั้นไปคว้าตัวเขามาจากลาซิ่งคลับ ด้วยค่าตัวเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านยูโร แต่ทว่าในเวลานี้ค่าตัวของเลาตาโร มาร์ติเนสนั้นพุ่งไปแตะถึง แปดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่ามาร์ติเนสนั้นกระซวกตะข่ายให้กับอินเตอร์มิลานเป็นว่าเล่น และช่วยทัพงูใหญ่กลับมาพังงาดคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้สำเร็จในรอบ สิบเอ็ด ปี โดยในฤดูกาลปัจจุบันนี้เลาตาโร มาร์ติเนสนั้นลงสนามให้กับอินเตอร์ไปแล้ว สี่สิบสี่ นัด ยิงไปได้ถึง สิบแปด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ ซึ่งตลอด ห้า ฤดูกาลก็พาอินเตอร์มิลานพังงาดคว้าแชมป์ไปแล้ว สี่ รายการ นักเตะที่มูลค่าสูงที่สุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอันดับที่ สอง ได้แก่ คาวิชา คาวารัสเคเลีย แนวรุกดาวโลดทีมชาติจอร์เจียวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรนาโปลี ที่ถูกประเมินค่าตัวไปที่ แปดสิบห้า ล้านยูโร โดยในรายของคาวิชา คาวารัสเคเลียในตอนช่วงต้นฤดูกาล แทบจะไม่มีใครที่รู้จักชื่อของเขา ซึ่งนาโปลีนั้นคว้าตัวเขามาร่วมทัพด้วยเงินเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้น แต่ทว่าในเวลานี้ชื่อของคาวิชา คาวารัสเคเลีย กลายเป็นหนึ่งในแนวรุกที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในทวีปยุโรป ซึ่งจากฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมของเขามันทำให้นาโปลีทะลุเข้าไปได้ถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ อีกทั้งยังนำโด่งเป็นจ่าฝูงของศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแบบชนิดที่ว่าเต็งคว้าแชมป์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนี้ควิช่า ควารัตสเคเลียนั้นลงสนามให้กับนาโปลีไปแล้ว สามสิบห้า นัดซัดไปได้ถึง สิบสี่ ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ และแล้วก็มาถึงนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอันดับที่หนึ่งได้แก่ วิคเตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสโมสรนาโปลีที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรโดยสำหรับวิคเตอร์ โอซิมเฮนนี่คือหนึ่งในกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในทวีปยุโรปซึ่งเขาคือดาวซัลโวจากศึกกัลโช่เซเรียอาที่ยิงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสี่ นัดและจากฟอร์มที่ร้อนแรงของเขามันยังทำให้นาโปลีนั้นนำโด่งไปจ่าฝูงของศึกกัลโช่อีกด้วยซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอซิมเฮนนั้นลงสนามไปแล้ว หก นัดซัดไปได้ ห้า ประตูพร้อมกับช่วยให้นาโปลีทะลุเข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนี้วิคเตอร์ โอซิมเฮนนั้นลงสนามให้กับนาโปลีไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดซัดไปได้ถึง ยี่สิบห้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ซึ่งมันทำให้เขาโดนหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปตามล่าตัวไปร่วมทัพกันยกใหญ่